ตั้งเป้า ห้า ข้อนี้ลดน้ำหนักสำเร็จชัวร์ สวัสดีค่ะ พิ้งกี้พายที่ปรึกษาลดน้ำหนักด้วยศาสตร์ชะลอวัย วันนี้นะจะพาทุกคนมารู้จักการตั้งเป้าที่ทำยังไงให้มันลดได้จริง ลดได้เร็ว และมีผลลัพธ์ ให้เห็นมันชื่นใจ ชื่นตาของเรา ซึ่งบอกก่อนตัวเองน้ำหนัก เจ็ดสิบ โลมาก่อน พุ่งขึ้นจาก ห้าสิบ ไป เจ็ดสิบ เนี่ย ยี่สิบ กิโลพุ่งขึ้นไปด้วยความเครียดและการกินเป็นหลัก ดังนั้นการลดน้ำหนัก ยี่สิบ โลกลับคืนมาค่อนข้างยากมาก เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะมาก และจะลดยังไงให้สุขภาพดี เพราะว่าอะไรอายุ สามสิบ กว่าแล้ว เราจะลดน้ำหนักแบบเหมือนเดิม เหมือนสมัย ยี่สิบ กว่า ไม่ได้แล้ว ไม่เหมือนกัน อายุเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง ร่างกายเปลี่ยนแปลง อวัยวะต่างๆทำงานเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องมาดูว่าเราทำยังไงนะ ลดน้ำหนักให้มันเหมาะกับตัวเอง ทำยังไงได้บ้าง มาเริ่มต้นค่ะว่า อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องตั้งเป้า เราต้องไม่ได้ตั้งเป้าว่าฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ แค่คิดว่าฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ ก็ผิดทางแล้ว เพราะว่าการลดน้ำหนัก เราจะไม่เข้าใจเลยว่า เราจะไปโฟกัสอะไร จะลดสัดส่วนหรือลดน้ำหนัก ถ้าเราตั้งใจลดน้ำหนัก เราจะไปโฟกัสการชั่งตราชั่ง ขึ้นชั่งทุกวันเลยนะคะ น้ำหนักฉันลดหรือยังนะ น้ำหนักฉันลดหรือยังนะ เคยเป็นแบบนั้นมาแล้ว ชั่งทุกวัน มันก็ไม่เคยลดสักทีหนึ่งนะ อ่ะ เวลาที่เราจะลดน้ำหนักอย่างแรกตั้งเป้านะ ให้ทุกคนตั้งเป้าด้วยการลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ จำคำนี้ไว้เลยค่ะ ตั้งเป้าว่าลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ ลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ ลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ นั่นคือสิ่งที่ต้องอยู่ในเป้าของเรา อยู่ในตา อยู่ในสายตาของเราตลอดเวลา การลดไขมันไม่เท่ากับการลดน้ำหนักนะคะ เพราะการลดน้ำหนักบางทีมันอาจจะรีดน้ำออกจากร่างกายเรา และรีดกล้ามเนื้อออกจากร่างกายเรา แต่ถ้าเราตั้งใจจะลดไขมัน นั่นหมายถึงว่าเราตั้งใจจะลดสัดส่วนของตัวเอง เอาไขมันส่วนเกินออกไป กำจัดไขมันส่วนเกินออกไป และเราจะมาถึงวิธีการว่า เอ้ย แล้วฉันจะทำยังไงให้ไขมันฉันลดลงนะ มันจะไม่ใช่ว่าทำยังไงให้น้ำหนักฉันลดลงนะ เราต้องการที่จะโฟกัสไขมันที่มันลดลง และเพิ่มกล้ามเนื้อที่มากขึ้น เวลาที่ไขมันลดลง หนึ่ง กิโลกรัม เพิ่มกล้ามเนื้อมา หนึ่ง กิโลกรัม บางทีน้ำหนักเท่าเดิม แต่สัดส่วนลดลงกระชับขึ้น ตัว firm ขึ้น มันดีกว่าการลดน้ำหนักแต่ตัวย้วยไหมอะ ถ้ากลัวตัวย้วยฟังข้อต่อไปกันได้เลยนะ อย่างแรกนะคะ ทวนก่อนพิมพ์กันมาไว้ได้เลยนะคะว่า ตั้งเป้าว่าลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ ข้อที่สอง คือการที่เราต้องรู้จักวิธีการกิน ฉันจะตั้งเป้าการกินของฉัน วันนี้ฉันจะกินโปรตีนให้เท่ากับน้ำหนักตัว ทุกๆวันฉันจะกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัว ทุกๆวันฉันต้องได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ นั่นคือเป้าต่อไปที่เราต้องทำเพราะอะไร เมื่อเป้าแรกเราต้องการลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อ โปรตีนคือส่วนสำคัญในการเพิ่มกล้ามเนื้อ ดังนั้นโปรตีนเพิ่มกล้ามเนื้อยังไงนะคะ เราเติมโปรตีนเข้าไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน โปรตีนนี้มันจะรักษามวลกล้ามเนื้อของเรา ไม่ให้มันสลาย ไม่ให้มันหาย เพราะเวลาที่เราลดน้ำหนัก สิ่งที่มันออกไปจากร่างกายเราคือมันเผาผลาญกล้ามเนื้อของเราไปด้วย เราเลยจึงจำเป็นต้องกินโปรตีนเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อและรักษาเตาเผาพลังงานของเรา เพราะกล้ามเนื้อคือเตาเผาพลังงานของเรา เป้าต่อไปต้องกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวหรือมากกว่านิดหน่อย หรือเฉลี่ยเลย ร้อยกรัม โปรตีน หนึ่งร้อยกรัม ต่อวัน ถ้าโดยปกติแล้ว ตอนนี้น้ำหนัก ห้าสิบห้า ต้องกินโปรตีนเท่ากับ ห้าสิบห้า กรัม หรือมากกว่านั้นก็ได้ หกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย ได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องฟิกมาก แต่ขั้นต่ำต้องเท่ากับน้ำหนักตัว โปรตีนมาจากไหน ไข่ ไก่ ไข่หนึ่งฟองให้โปรตีน เจ็ด กรัม ไก่หนึ่งฝ่ามือหรือร้อยกรัมให้โปรตีน ยี่สิบ กรัมโดยประมาณแบบนี้ เราเฉลี่ยกิน สาม มื้อให้โปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัว สิ่งนี้จะช่วยให้รักษามวลกล้ามเนื้อ รักษาเตาเผาพลังงาน และทำให้ผิวพรรณกระชับ ลดไม่ย้วย ลดไม่โทรม นี่คือสิ่งที่ต้องตั้งเป้า อืม ไปต่อข้อที่สาม ข้อที่สาม ตั้งเป้าว่าฉันจะกินแป้งและข้าวลดลง แป้งข้าวน้ำตาลลดลง แป้งข้าวน้ำตาลลดลงเป้านี้นะคะ มันต้องอยู่ในทุกๆวัน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถลดลงได้ เราจะเป็นการเพิ่มไขมันมากขึ้น เพิ่มน้ำตาลมากขึ้น การสะสมไขมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน เป้า ฉันจะลดข้าวลงครึ่งหนึ่ง ฉันจะลดแป้งลงครึ่งหนึ่ง ฉันจะงดกินแป้งลงครึ่งหนึ่ง หรืออะไรก็ตามนะคะ เราต้องลดแป้งและน้ำตาล สมมุติวันนี้เดือนแรกเรากินชานมไข่มุก เรากินหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยลดลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือใช้น้ำตาลทางเลือกพวกเป็นหญ้าหวานหรือหล่อฮั่งก้วยได้หมดเลย สิ่งที่ตั้งเป้าเราต้องตั้งเป้าแบบนี้ก่อน ข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือการกำหนดระยะเวลาให้ตัวเอง เป้าจะสำเร็จได้ต้องกำหนดระยะเวลาให้ตัวเอง ถ้าไม่กำหนดระยะเวลาเดี๋ยวมันจะเกิดคำว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยวค่อยลดก็ได้ เดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนวันนี้ พอไม่ตั้งเป้า เราไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ดังนั้น สร้างจุดจบ ให้เลยว่า สาม เดือนนี้น้ำหนักฉันจะลดไปกี่กิโล หก เดือนนี้น้ำหนักฉันจะลดไปกี่กิโล แต่เป้านี้นะคะ การตั้งกำหนดระยะเวลาอยากให้ทุกคนตั้งเป้า เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เดือนระยะสั้นก่อน เอาแบบเป้าน้อยๆ ให้รู้สึกเราเราแบบสำเร็จในเป้าน้อยแล้ว เดือนนี้ฉันขอลดลง สอง กิโล ขอ สอง กิโลเลย เดี๋ยวเดือนที่สอง ฉันขอเพิ่มลดอีก สอง กิโล เราตั้งเป้าแบบ เล็กๆ ให้เราเอื้อมถึง ไม่ใช่ว่าเดือนนี้ฉันจะลดเลย ห้า กิโล ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ในในฐานะที่ใครที่แบบไม่ออกกำลังกายหรืออะไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้ อย่าตั้งเป้าโอเวอร์นะคะ ให้เราตั้งเป้าว่าเรารู้สึกเราทำได้ และมันเป็นไปได้ และเราสามารถทำมันได้ง่ายๆหน่อย หนึ่งเดือน สอง โล หนึ่งเดือน สาม โลยังพอเป็นไปได้นะคะ เพราะมันต้องใช้การปรับตัวด้วย ถ้าลดแบบถูกวิธี ถ้าอดอาหาร เจ็ด วัน น้ำหนักยังไงก็ลด แต่สุขภาพไม่ดีแน่นอน เราต้องลดแบบมีคุณภาพ หนึ่งสัปดาห์ไม่ควรเกิน หนึ่ง โล ในช่วงแรกๆเนี้ยนะคะ ก็ตั้งเป้าแบบสั้นๆแบบนี้ ข้อที่ห้า คือการเก็บ small win อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ไม่มีอะไร ที่จะเป็นแรงใจ แรงบันดาลใจให้กับเราในช่วงลดน้ำหนักได้ นอกจากตัวเอง เพราะ คนอื่นเขาคงไม่แบบ เอ้ย ดี เอาเลย ลดเลย คือเขาก็คงไม่ได้มานั่งให้กำลังใจเรา ตัวเราเท่านั้นที่ต้องให้กำลังใจตัวเอง ตัวเองเท่านั้นค่ะ ตัวเองเท่านั้นเลย เฮ้ย วันนี้ฉันกินโปรตีนถึงแล้วว่ะ วันนี้ฉันกินข้าวน้อยแล้วว่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันกินดีมากเลย มันคือการเก็บ small win ทุกวันว่าเราทำอะไรดีๆกับตัวเองได้ คือการเก็บความสำเร็จว่าวันนี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว แต่ไม่ต้องชั่งน้ำหนักทุกวัน ชั่งน้ำหนักคือประมาณ เจ็ด วันครั้งก็ได้นะคะ เจ็ด วันครั้ง หรือจริงๆแล้วเนี่ย พอเราลดแบบถูกวิธีเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะลดลงได้ กินโปรตีนที่ถึง ลดแป้งลดน้ำตาล ลดไขมัน นะคะ ลดไขมันเลวต่างๆ ลดของหวาน พวกนี้ยังไงก็ลด สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือยังไม่ต้องชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวคนก็จะทักว่าไปทำอะไรมา ผอมลงนะ เฮ้ย แขนเล็กลงนะ ขาเล็กลงนะ เอ้ย เอวหายไปไหน เฮ้ย ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น เดี๋ยวจะมีคนทักเป็นตัววัดผลให้กับเราเอง ถ้าลดแบบถูกวิธี โอเคไหม ห้าข้อนี้ให้ทุกคนตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง ห้าข้อนี้จะทำให้เราสามารถพิชิตการลดน้ำหนักได้สำเร็จ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนในฐานะที่ ลดจาก เจ็ดสิบ เหลือ ห้าสิบห้า ได้ สิบห้า โลผ่านไปนี้ เดี๋ยวกำลังจะลดต่อนะคะ สิบห้า โลผ่านไป มันอยู่ที่ตัวเรา มีความสุขที่จะลด และสุขทุกวันที่จะลดไม่ฝืนไม่อด เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ลองดูว่าเราลดแบบไหนแล้วเรา happy ลดแบบไหนเราชอบ บางคนชอบออกกำลังกายจ๋าๆจัดๆ บางคนไม่ชอบออกกำลังกายเลย แล้วยังอยากกินอยู่ ลดแบบที่เราต้องการ ซึ่งการลดน้ำหนักที่เคยผ่านมามีทั้งฝืน มีทั้งอด มีทั้งไม่มีความสุข มีทั้งเครียดผ่านมาหมดเลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการลดน้ำหนักคือความสุข และการเป็นตัวของเราเอง และการได้เหมือนลดน้ำหนักมันเหมือนการได้ดูแลตัวเองไปทุกวันและรักตัวเองมากขึ้น นั่นคือความรู้สึกระหว่างการลดน้ำหนัก ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะลดลดลดแล้วเครียดสุดท้ายโยโย่ไม่รู้ด้วยนะคะ การออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ พิ้งกี้พาย เอง ตั้งใจที่จะออกแบบโปรแกรมลดน้ำหนักสำหรับบุคคลแต่ละบุคคล เพราะแต่ละคนมีวิถีชีวิตการทำงาน การกิน การอยู่แตกต่างกันมาก อันนี้เป็นเบื้องต้นที่จะให้กับทุกคนในการไป list แล้วก็ตั้งเป้ากับตัวเอง และลดน้ำหนักอย่างมีคุณภาพ ลดน้ำหนักด้วยสุขภาพที่ดี ใครที่ติดตามกันอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครยังไม่ได้กดติดตามกัน subscribe กันเอาไว้ด้วย แล้วก็ติดตามกันเอาไว้ เดี๋ยวมีสาระดีๆในเรื่องของลดน้ำหนักให้ทุกคนได้ชม พิ้งกี้พายที่ปรึกษาลดน้ำหนักด้วยศาสตร์ชะลอวัย และออกแบบโปรแกรมลดน้ำหนักเฉพาะบุคคล ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เย้